เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษได้รับการสนใจและติดตามอย่างร้อนแรงจากทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นการละเมิดสัญญาการร่วมกันและการเป็นปรปักษ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรกันเถิด การลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 พลตรีวินไทย สุวารี ผู้อำนวยการสำนักโฆษกกองทัพบกได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังพลของเราเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ห้วยตามาเรีย ซึ่งเป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ และมีผลกระทบต่อกำลังพลของเรา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อทีมทหารของเราได้ร่วมกันลาดตระเวนบนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำแต่ไม่คาดคิดว่าจะมีการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่นี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามาวางกำลังในอดีต และได้ถอนกำลังออกไปหลังจากเหตุปะทะที่ผ่านมา ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 พบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบเข้ามารื้อถอน และในวันต่อมาที่ 10 พฤศจิกายน ทีมทหารของเราได้ร่วมกับทีมทหาร ช่างเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณแนวลวดหนามที่ถูกรื้อถอน ซึ่งก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่กำลังพลเหยียบทุ่นระเบิด และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 4 นาย ผู้ได้รับบาดเจ็บและการรักษา จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าขวาขาด พลทหารวชิรพัฒนามีอาการแน่นหน้าอกจากแรงอัด พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขา พลทหารอนุชาสุจรีมีอาการระคายเคืองตาจากฝุ่น หรือสารเคมีของระเบิด ทุกนายได้รับการรักษาในโรงพยาบาลในพื้นที่แล้ว และพลตรีวินไทยได้ยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2 ยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าว การละเมิดสัญญาการร่วมกันและความเป็นปรปักษ์ หลังจากเกิดเหตุการณ์ทางกองทัพบกได้สืบค้น และพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้เป็นการลักลอบรื้อถอนลวดหนาม และวางทุ่นใหม่ในเขตไทย ซึ่งมีเป้าหมายเป็นกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่เป็นประจำการกระทำดังกล่าวนี้แสดงถึงความไม่จริงใจ และความเป็นปรปักษ์ของฝ่ายกัมพูชาและขัดต่อสัญญาการร่วมกันที่ได้ลงนามไว้อย่างชัดเจน นี่เป็นการละเมิดสัญญาการร่วมกันที่ได้มีการลงนามระหว่างไทย และกัมพูชา และยังส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทย และข้อตกลงต่างๆ ที่ได้มีการเห็นชอบมาแล้ว การนี้ทำให้เกิดความกังวลและความไม่มั่นใจในความสงบสุขของภาคใต้ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากฝ่ายกัมพูชาทำให้เกิดความสงสัยว่าจะมีการตอบตกลงหรือไม่ และถ้ามีการตอบตกลงจะเป็นอย่างไร คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการกระทำดังกล่าวนี้จะส่งผลกระทบต่อความสงบสุขในภาคใต้อย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการละเมิดสัญญาการร่วมกันดังกล่าว คุณคิดว่าฝ่ายไทยควรจะตอบตกลงอย่างไรกับฝ่ายกัมพูชาในสถานการณ์นี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกันเพื่อค้นหาทางออกและสร้างความเข้าใจกันในการร่วมกันเพื่อความสงบสุขของทั้งสองฝ่าย